ประสานมือมาด้านหน้า พลิกหงายฝ่ามือหายใจเข้าดันขึ้นยืด หายใจออกค่อยๆแอนตัว เก่งก้นเก่งขา ผลักสะโพกมาข้างหน้า แล้วดันอกขึ้น แอนตัวมองมือ หายใจเข้าหน้ามองตรง แล้วหายใจออกเอียงตัวไปทางขวา อ่า ค่อยๆยืด ขาตึงไว้นะคะ ขาไม่งอ ไม่หย่อนเข่า หายใจเข้ายกตัว แล้วหายใจออกเอียงซ้าย ค่อยๆยืด หายใจเข้า หายใจออกพับตัวดันก้นไปด้านหลัง ดันแขนมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ ทำหลังให้แบน ยืดหลังให้ยาว หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่อยๆ อ่า ปล่อยมือลง มือไม่ถึงไม่เป็นไร ขอขาตึงไว้ ใครเวียนหัวเงยหน้ายืดอกไว้ได้เลยนะคะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา แล้วหายใจออกคลาย ต่อไปใช้เชือกนะคะ กางขาออกนะ กางแขน ดึงเชือกไว้นะคะ อ่า แบบนี้ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียง อ่า หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกกำเชือกแล้ว ดัน ยืดอย่างนี้ไว้ค่ะ ดันก้นไปด้านหลัง พับตัวดันอกยืดหลังมาด้านหน้า อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ค้างไว้ หายใจเข้ายกตัว แล้วหายใจออกคลาย เอาเชือกไปข้างหลัง แบบนี้ ค้างไว้สักครู่หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆก้ม อ่า ยกแขนขึ้นมา จับให้สั้นหน่อยก็ได้นะคะ อ่า ถ้าเกิดมันจะหมุนมาข้างหน้านะ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ก้มลงไป ใครเวียนหัวเงยหน้าไว้ ช่วยเปิดหัวไหล่ช่วยยืดหัวไหล่นะคะ ยืดขายืดสะโพกนะ ท่านี้ได้เยอะมาก หน้าเด็กด้วยนะคะ เพราะเราก้มศีรษะเลือดไหลลงมาเลี้ยงบริเวณใบหน้าของเรานะ อ่า ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา รู้สึกซูซ่ามากเลยใช่ไหมเลือดสูบฉีดเลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ กำเชือกเรามาข้างหน้าอีกแล้วเรากางขาไว้นะ แล้วบิดตัว หนึ่ง แขนตึงตลอด สอง สายตามองมองตามมือที่ไปด้านหลังเลย สาม สี่ ท่านี้ช่วยให้ เอล เอส ได้นะคะ เอวเล็ก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เสร็จแล้ววางเชือกลง กางขาออกให้กว้างกว่าเดิม เอามือขวา มาแตะที่ขาซ้ายนะคะ แล้วยกแขนซ้ายขึ้น อย่างนี้นะแล้วก็สลับกันไป มือซ้ายแตะขาขวาสอง ค่อยๆสามหายใจเข้า หายใจออกสี่ หายใจเข้า หายใจออกห้า หายใจเข้า หายใจออกหก หายใจเข้า หายใจออกเจ็ด หายใจเข้า หายใจออกแปด หายใจเข้า หายใจออกเก้า หายใจเข้า หายใจออกสิบค้างไว้ค่ะ เงยหน้ามองขึ้นด้านบนใครไม่ไหวเหยียบขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ สลับข้างแล้วค้างไว้อีกแป๊บหนึ่งประมาณสิบนะคะ ค่อยๆยกตัวต่อไปนะฝึกการทรงตัวฝึก balance ตัว ฝึกสมาธินะคะ ยกฝ่าเท้าซ้ายขึ้นมาดันไปที่ข้อเท้าขวา หรือที่น่องก็ได้ หรือใครได้ก็เอามาไว้โคนขาได้เลยนะคะ อ่ะครูปูทำให้ดูแบบ เวอร์ชั่นที่หนึ่งละกันแค่นี้เปิดเข่า ซ้ายนะคะพนมมือหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกเปิดเข่าไว้ อ่า แล้วค่อยๆล่อแก้วว่า ค่อยๆเอียงตัว ค่อยๆเอียง ค้างไว้นะคะประมาณห้าลมหายใจเข้าออก ฝึกสมาธินะคะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่อยๆเปลี่ยนข้างยกฝ่าเท้าขวาขึ้นมาดันไปที่ข้อเท้าซ้าย เปิดเข่าเกร็งท้อง พนมมือหายใจเข้ายกสะโพกยืดตัวนิ่งๆไว้ค่ะลดไหล่ลงไม่เกร็งไหล่ เสร็จแล้วลอแก้วหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียง เก่งหน้าท้องไว้นะคะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกคลาย เสร็จแล้วค่อยๆนั่งลงช้าๆ แล้วค่อยๆนอนหงาย นะคะ อ่ะค่อยๆนอนหงาย เรานำเชือกของเรามานะคะเหยียดขาซ้าย เอาเชือกมานะคล้องไปที่ฝ่าเท้าขวาแบบนี้ แล้วเหยียดขึ้นไปให้ขาตึง นะตั้งดึงขึ้นมาให้ตั้งตรงเก้าสิบองศา ประมาณนี้นะคะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงเชือกลงมาแล้วยกศีรษะขึ้นไป เอาเท่าที่ทำได้ แล้ววางศีรษะลง จับเชือกนะคะให้ขาตึง แล้วต่อไปเราจะยกขาขึ้นขาลงสิบครั้งแบบนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ บริหารขานะห้า หก เจ็ดได้ลดหน้าท้องด้วย แปด เก้า สิบตั้งตรงไว้แล้วเอามือขวามากำเชือกทั้งสองเส้นไว้เลยค่ะ แล้วกางแขนซ้ายออกมา มือขวากำเชือกแล้วนะแล้วดึงดึงไปทางขวา วางไว้ลงพื้นเลยค่ะให้แขนตึงขาตึง หันหน้ามาทางซ้าย อ่าสบายสบาย เสร็จแล้วค่อยๆยกขาขวาขึ้นมาเปลี่ยนมือเอามือซ้ายกำเชือก บ้างเอามือซ้ายกำเชือกขาเป็นขาเดิมอยู่แล้วกางแขนขวาออกไปกางแขนขวาวางไว้แล้วดึงมาทางซ้าย บิดตัวหันหน้าไปทางขวา รู้สึกคลายหลังคลายสะโพกนะคะ ผ่อนคลายสบายสบาย วันนี้เราเน้นยืดเหยียดนะคะ ใครชอบวิดีโอไหนก็ ฝึกวิดีโอนั้นไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะถ้าใครอยากได้หลากหลายนะก็ฝึกแบบ ห้าชุดห้าวันตามที่ครูปูทำให้ดูก็ได้แต่ถ้าใครชอบเบาๆก็เลือกฝึกแต่ ชุดสองชุดสี่ก็ได้นะคะจะเป็นแนว ยืดเหยียดแนวบำบัดนะ ใครอยากได้เหงื่อหน่อยก็ฝึกชุดหนึ่งชุดสามชุดห้าชุดห้านี่จะ แนวลดน้ำหนักเลยแหละยกขา แล้วปล่อยค่ะเปลี่ยนข้างข้างซ้ายบ้าง อ้าวหายใจเข้า หายใจออกยกค่ะอึ๊บ ขาตึงกดเข่าขาตึงแล้ววางดึงขึ้นดึงลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมือซ้ายกำเชือกไว้ค่ะแล้วกางแขนขวาวางไว้ที่พื้นดึงไปทางซ้าย นะคะหันหน้าไปทางขวา หายใจเข้ายกกลับขึ้นมาเอามือขวากำเชือกดึงขาซ้ายไปทางขวาหันหน้ามาทางซ้าย คลายหลังคลายสะโพก โอเคยกกลับขึ้นมา แล้วคลายดึงฝ่าเท้าขึ้นมาค่ะประกบกันไว้ อ่าแล้วแบะแบะเข่าออกไป เอามือวางไปที่หน้าขาของเรา อย่าให้หลังแอ่นนะคะ กดสะดือลงไปดึงสะดือลงแล้วกดหลังลงเอามือกดขาไว้ด้วย นะคะ ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะ เสร็จแล้วกางแขนหุบเข่า บิดสะโพกขวาซ้ายสิบครั้งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแล้วนอนหงายเลยค่ะพัก โดยท่าศพอาสนะหงายฝ่ามือขึ้นนะคะ แล้วหลับตา ผ่อนคลายใบหน้าผ่อนคลายร่างกาย ทุกส่วนของร่างกายไม่เกร็ง ผ่อนคลายสบายสบาย สวัสดีค่ะ อ่าครูปูโยคะเพื่อสุขภาพนะคะอ่าใครที่ได้ดู วิดีโอข้างต้นเป็นแค่ตัวอย่างนะคะเป็นแค่น้ำจิ้มให้ดูนะถ้าใครอยากฝึกต่อนะคะอ่าสนใจอยากฝึกต่อเต็มๆหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะเป็นท่าต่อเนื่องนะลงคอร์สออนไลน์นะคะเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือบางคนถามว่าครูปูเรียนออนไลน์นี่มันคือยังไงเรียนใน Facebook นะคะกลุ่มปิดก็คือ ชำระเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะคะ ครูปูจะส่งลิงก์นะคะให้เข้ากลุ่มนะคะ แล้วทีเนี้ยเข้าไปดูในกลุ่มได้เลยนะคะก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะมี วิดีโอทั้งหมดโยคะเนี่ยพื้นฐานห้าวิดีโอเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เคลื่อนไหวร่างกายตามลมหายใจนะคะเน้นยืดเหยียดนะคะ แนวผู้สูงวัยนะคะใช้เชือกหรือก็จะมีอันอีกอันนึงก็จะเป็นโยคะแนวลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะลดน้ำหนักคืออยู่ในห้าวิดีโอเนี่ยมีครบหมดเลยดูได้ทั้งครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย เด็กๆนะคะฝึกได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคือมันคุ้มสุดๆตรงที่ว่าวิดีโอที่ครูปูลงให้ห้าวิดีโอเนี่ยจะไม่มีการลบ เข้าไปดูได้ตลอดเวลาเข้าไปดูตอนไหนก็ได้ว่างจะเข้าไปดูกี่รอบก็ได้อ่าดูได้ตลอดชีพเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่คือตลอดชีพเลยนะคะแล้วก็เราเนี่ยสามารถต่อเข้าสมาร์ททีวีเนาะเจาะเข้าจอทีวีใหญ่ๆเนี่ยเปิดดูได้ ทั้งครอบครัวนะคะคือช่วงนี้บางคนที่ไม่กล้าออกไปยิมเนาะไม่กล้าออกไป ออกกำลังกายข้างนอกนะคะด้วยที่ว่าอาจจะกลัวติดไข้หวัดอะไรช่วงนี้ที่มันกำลังระบาดอยู่ก็เราก็อยู่ในบ้านแล้วเราก็ออกกำลังกายได้นะคะดูแลสุขภาพร่างกายตอนนี้ดีกว่าเนาะดีกว่า มาทำกายภาพบำบัดทีหลังที่เราเป็นไปแล้วแล้วเราก็มา จะค่อยมาดูแลรักษาร่างของเรานะคะดูแลตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่เป็นอะไรใครที่ปวดตึงคอบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะฝึกได้เลยปวดเอวปวดหลังปวดขาปวดเข่าฝึกตามได้เลยค่ะทั้งห้าวิดีโอนี้ถ้าไม่ยากจนเกินไป นะคะ ลองดูนะครูปูให้ห้าวิดีโอนี้ฝึกได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ แล้วก็พัก เสาร์อาทิตย์ได้นะคะ เราตื่นมาตอนไหนว่างตอนไหนอยากจะทำตอนไหนเอาเท่าที่เราสะดวกเลย มันสะดวกตรงนี้แหละ คือมันอยู่ที่บ้านแล้วมันก็ทำได้ ไปเที่ยวไปไหนก็ทำได้หมดทุกที่ ใช่ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะอ่า ก็สนใจทักแชทมาได้นะคะ ที่เพจครูปูโยคะเพื่อสุขภาพนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะอ๋อสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ